สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
บางที ใครว่าผู้หญิงนั้นเดาใจยาก แต่เชื่อเถอะครับว่าคุณผู้ชายนั้นยิ่งยากกว่า ขอบอกเลยครับ บางสิ่งบางอย่าง เขาทำแบบนี้ แต่เขาอาจจะไม่ได้คิดไปไกลแบบผู้หญิงคิดก็ได้ ดังนั้นควรที่จะดูกันให้ดีก่อน โดยเฉพาะคุณผู้ชายที่ชอบกั๊กชอบให้ความหวังผู้หญิง เพราะผู้หญิงส่วนใหญ่ก็มักจะสายมโน หลงกล ในการกระทำของคุณผู้ชายทำเหมือนคุณเป็นคนพิเศษ แต่ไม่มีสถานะไม่ไหวนะครับแบบนี้ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า การกระทำของผู้ชายทำแล้วไม่ได้แปลว่ารักแต่แค่กั๊กไว้เฉยๆนำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน ใครที่เจอแบบนี้อยู่ เทเถอะครับ อย่าไปเป็นตัวเลือกของใครเลย คุณมีค่ามากกว่านั้น ไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งคุยกันทุกวัน คุณคุยกันทุกวันอย่างกับเป็นแฟนกันแล้ว ชอบทักมาคุยกันทุกวัน ส่งข้อความมาคอยถาม โทรมาปลุก บอกฝันดี มักมีคำลงท้ายด้วยคำว่า ก็คุยกับเธอคนเดียวแหละ คุยกับเธอ บ่อยกว่าคุยกับเพื่อนอีก ร้อยทั้งร้อย ผู้หญิงที่ได้ยินแบบนี้ก็ต้องคิดว่าเขาให้ความสำคัญกับเรา แถมยังมโนไปสักไกล ตอนที่เขาพิมพ์คุยกับคุณอยู่ เขาอาจจะคุยกับสาวคนอื่นอยู่ก็เป็นได้นะครับ ข้อที่สองอยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบ อยู่ดีๆก็หายเงียบไปไลน์ก็ไม่ตอบอยู่ดีๆก็เปลี่ยนไปไม่รู้ทำไมสาวๆคนไหนเคยเจอกับสถานการณ์นี้กันบ้างครับกับการที่เมื่อวานคุยกันอยู่ดีๆแต่วันนี้กลับหายเงียบจนคุณต้องเป็นฝ่ายทักเขาไปก่อนซึ่งบางครั้งก็ต้องรอนานมากๆกว่าเขาจะตอบกลับมาซึ่งคนที่ชอบกั๊กเหล่านี้มักจะมีช่วงเวลาที่หายและช่วงเวลาที่คุยค่อนข้างเป็นเวลาครับอย่างเช่นระหว่างที่ทักไปไม่ค่อยตอบหาตัวไม่เจอมาตอบอีกทีก็ตอนเย็นและช่วงดึกก่อนนอนก็จะโทรมาคุยซึ่งหากถ้าคุณเจอแบบนี้อย่าเพิ่งคิดไปไกลเพราะเขาอาจจะกำลังแบ่งเวลาไปให้กับคนอื่นอยู่ก็ได้นะครับ ข้อที่สามพอขอความชัดเจนก็แถไปเรื่องอื่นหรือบอกปัดตลอด แน่นอนครับว่าคุณสาวๆคงจะต้องเคยยับแยบถามคำถามประมาณว่านี่เราคุยกันทุกวันขนาดนี้เราเป็นอะไรกันทำให้ขนาดนี้คิดอะไรกับเราเกินเพื่อนหรือเปล่าหรือบางคนอาจจะถามคำถามที่จริงจังกว่านี้เพราะต้องการรู้คำตอบของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้ก็ได้แต่หนุ่มๆเหล่านี้ก็มักจะหาเรื่องอื่นมาคุยเพื่อที่จะแถไปอยู่เรื่อยไม่เคยคุยเรื่องนี้จบสักทีบ้างก็ให้คำตอบว่าดูดูกันไปก่อนคุณสาวๆอย่ารอช้าครับผู้ชายแบบนี้เทเลยครับหากรอความชัดเจนก็คงอีกนานหรือไม่ก็ไม่มีทางได้คำตอบจากเขาก็เป็นได้ครับ ข้อที่สี่ทำเซอร์ไพรส์หรือมีโมเมนต์พิเศษ เขามักจะชอบทำเหมือนว่าคุณเป็นคนพิเศษสำหรับเขาเป็นคนสำคัญของเขาทำแบบนี้จะไม่ให้หลงรักหรือใจอ่อนได้ไงมีหวังเสร็จทุกรายไปลองเช็คดูดีๆนะครับว่าเขาได้ทำแบบนี้กับสาวคนอื่นๆด้วยไหมเพราะผู้ชายที่มักไม่ชัดเจนในความรักแบบนี้ก็ไม่น่าไว้ใจหรอกครับ ข้อที่ห้ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแต่ไม่เรียกคุณว่าแฟน อันนี้ถือว่าเป็นขั้นที่หนักที่สุดครับเพราะเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดของการที่ผู้หญิงเป็นฝ่ายไปบอกความในใจหรือแสดงท่าทีให้ผู้ชายได้รับรู้ว่าคุณชอบหรือรักเขาไปแล้วคุณสาวๆอาจถูกหลอกหรือถูกฉวยโอกาสมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเกินเลยกับเขาจากพื้นฐานความรู้สึกดีๆที่คุณสาวๆมีให้ทำให้พลาดมานักต่อนักครับซึ่งหากหลังจากนั้นฝ่ายผู้ชายยังไม่ยอมรับว่าคุณเป็นแฟนแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลยครับว่าเขาจะกักคุณไว้กินเงียบๆจะได้ทิ้งคุณง่ายๆในวันที่เขาเบื่อยังไงล่ะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับห้าการกระทำของผู้ชายทำแล้วไม่ได้แปลว่ารักแต่แค่กักไว้เฉยๆจากทุกข้อที่ได้กล่าวมาคุณสาวๆควรลองนำไปสำรวจดูก่อนว่าใครกำลังทำแบบนี้กับเราก็ควรถอยห่างออกมาได้แล้วครับเขาคนนั้นไม่จริงใจกับเราแน่นอนครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ